ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับส้มซองเกษตรชาวบ้านวิถีพอเพียงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับวันที่ 17 กรกฎาคม 2564 นะครับเฮามีพลูนะครับพลูเขียวนะครับพลูเขียวนะครับ พลูเขียวมาเสนอนะครับใครสนใจนะครับ ตอนนี้ขึ้นห้างแล้วนะครับ เอาห้างมาใส่เป็นไงนะครับมีอยู่ประมาณ20กว่าถุงนะครับ20กว่าถุง แต่เอามาใหญ่นะครับ สูงแล้วต้นละ50 บาทนะครับพลูนะครับพลูเขียวนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ทักมานะครับ สูงแล้วนะครับ มันใหม่มันบ่นี่นะครับ50 บาทนะครับถุง50 บาท นะครับถุง50 บาท พร้อมเอาไปลงปลูกขึ้นได้เลยนะครับถุงนะครับ พลูเขียวนะครับพลูเขียว นะครับ ใครสนใจก็ทักมานะครับ 0918319385 นะครับ 0918319385 นะครับพลูเขียวนะครับนี่นะครับ พลูเขียว ถ้าปลูกไว้นะครับหลายต้นอยู่20 กว่าต้นนะครับต้นละ50 บาทนะครับมาสนใจ พิกัดก็อยู่ตำบลบุเปือยอำเภอน้ำยืนนะครับ จังหวัดอุบลนะครับเฮานะครับ ก็อยู่ในโซนนี้นะครับโซนน้ำยืนโซนอุบลนะครับกันอยู่ท่านี้มาง่ายนะครับ เพราะว่า บ้านอยู่ติดทางซีเลนนะครับทางซีเลน นะครับเดช ถนนเดชน้ำยืนนะครับถนนเดชน้ำยืนนะครับนี่ครับ กะมา ง่ายๆนะครับ ต้นพลูนะครับพลูเขียวนะครับเอาไปปลูกนะครับ ต้นถุงละ50 บาทนะครับก็เข้ามาพูดคุยกันนะครับ มีอยู่20กว่าถุงนะครับ สำหรับพลูเขียวนะครับ